ตำนานโทรศัพท์ Blackberry กลับมาแล้ว นี่คือมือถือสมาร์ทโฟนแป้นพิมพ์แนว QWERTY Style ที่มีดีไซน์คล้ายกับ Blackberry รุ่น Passport โดยเจ้านี่มีชื่อว่า Unihertz Titan 2 โดยความโดดเด่นของเจ้านี่คือ หน้าจอหลักที่มีขนาดถึง 4.5 นิ้ว และมีอัตรา refresh rate หน้าจอถึง 120 เฮิรตซ์และยังมีหน้าจอรองขนาด 2 นิ้วอยู่ด้านหลัง เพื่อใช้ในการดูการแจ้งเตือน widget หรือใช้ถ่ายรูปขณะเซลฟี่ได้อีกด้วย ในด้านของดีไซน์ของคีย์บอร์ดก็ถูกออกแบบมาใหม่ เพื่อให้พิมพ์สะดวกและแม่นยำมากยิ่งขึ้น และยังสามารถกำหนดปุ่มลัดต่างๆ และยังสามารถใช้นิ้วเพื่อเลื่อนหน้าจอหรือแป้นพิมพ์ได้smooth ขึ้นอีกด้วย ในส่วนของชิปจะมาพร้อมกับชิปของ MediaTek ที่เป็นชิปประสิทธิภาพสูง พร้อมกับแรมถึง 12 GB และยังมีพื้นที่เก็บข้อมูลสูงถึง 512 จิกซึ่งมีประสิทธิภาพเพียงพอสำหรับการใช้งาน และการจัดเก็บไฟล์จำนวนมากๆ ได้ยอดเยี่ยม ในส่วนของกล้องเป็นระบบกล้องคู่ โดยกล้องหลักมีความละเอียดถึง 50 เมกะพิกเซล และกล้องหน้าเซลฟี่มีความละเอียดสูงถึง 32 เมกะพิกเซลเลยทีเดียว ในส่วนของระบบปฏิบัติการก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดอย่าง Android 15 ทำให้โทรศัพท์รุ่นนี้มีประสิทธิภาพที่ดี รองรับการทำงานของแอปพลิเคชันที่ทันสมัย และรองรับฟีเจอร์ใหม่ๆของ Android เวอร์ชันล่าสุดได้นั่นเองสำหรับคนที่สนใจเจ้าโทรศัพท์รุ่นนี้ สามารถดูรายละเอียดการสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ unihertz.com